สวยมาก
โอ้โห
นี่ค่ะเอามาเชิญฝากให้ FC ก่อน อันนี้ซอฝากให้ FC ทางบ้านนะคะ คนละ1พวงค่ะ นี่จ้ะ ค่ะ ขิงอ่อนๆ หอมๆ สวยๆ ซื้อขิงกับซอแถมใบให้ด้วย เอาไปต้มชา เอาใบอ่อนๆ นะคะ ไปพันซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคน ไปพันปนพันหยางได้เบิร์ดแซบค่ะ กินได้แม้กระทั่งต้นรากใบนะคะ ตรงไหนมีกะเพราก็เดินมาตัดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องซอสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บผลไม้รอบบ้านนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ
สำหรับคอมเมนต์ที่ถามกันเข้ามาว่าลูกพลับฝาดไหมทำไมกินที่เมืองไทยมันฝาดจังเลย แล้วเปลือกของมันกินได้ด้วยหรอ คำถามมากมายเกี่ยวกับต่าง วันนี้ซอได้รวบรวมคำตอบมาฝากทุกคนแล้วนะคะ เก็บผลไม้ไปแล้วเดี๋ยวซอจะเล่าให้ฟังทุกเรื่องเลยค่ะ
มันสุกมาก เนี่ย กินได้ ซอพาทุกคนขึ้นมาเก็บตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ พวงเนี้ยสุกเหลืองเต็มพวงเลย แล้วก็สุกด้วยค่ะ
위에
สวยมาก
어허 이.
นี่ค่ะ เอามาเชิญฝากให้ FC ก่อน อันนี้ซอฝากให้ FC ทางบ้านนะคะ คนละ1พวงค่ะ นี่จ้ะ
홍지 봐.
อันนี้สุกแล้วก็มีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกพวงหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ ฝากให้ทุกคนเอาไปไหว้พระด้วยค่ะ นี่สวยมาก
ต้นลูกพลับที่ซอกำลังเก็บอยู่นี้นะคะก็เป็นพลับที่สามารถทานได้เลยนะคะ
โอ้โหพวงนี้ อันนี้นกกินค่ะ
พอมันเริ่มแก่แล้วมันก็จะกรอบหวานอร่อยนะคะ ไม่ติดฝาด เปลือกก็สามารถทานได้เลย ลูกสุกนี่ก็จะยิ่งหวานฉ่ำละลายในปากเลยนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่บอกว่าทำไมซื้อลูกพลับกินที่เมืองไทยมันฝาดนะคะ ลูกพลับนะมันจะมีอยู่2แบบนะทุกคน มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ฝาดมาก ต่อให้ลูกมันเหลืองแล้วก็จริง แต่พอเรากัดเข้าไปในปากแล้ว
바퀴벌레가 엄 청 많다.
ฝาดจนติดลิ้นเราเลย อันนั้นน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่กินสุกอย่างเดียวได้เท่านั้นนะคะ ทุกคน กับเขาจะเอาไปตากแห้งค่ะ รสฝาดมันถึงจะหายไปนะคะ ถ้าทุกคนกินสายพันธุ์นั้นนะ อันนั้นคือฝาดจริง ต้องรอกินสุกนะคะ แต่ถ้าใครกินลูกพลับเป็นสายพันธุ์ที่ซอกำลังเก็บอยู่นี่แหละ แบบนี้เลย กินดิบๆเลย แต่ทำไมมันติดตรงปลายลิ้นนิดนึงอ่ะ มันจะออกฝาดมาหน่อยนึงอ่ะ เพราะอะไรหรอ อาจจะเป็นเพราะว่า ทางต้นทางที่เขาส่งมาขายให้เราน่ะ
조 심해.
เขาเก็บลูกอ่อนค่ะทุกคน มันยังแก่ไม่เต็มที่ก็เก็บมาขายแล้ว เลยทำให้ติดฝาดมาได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเวลาซื้อก็พยายามเลือกลูกที่มันเหลืองๆค่ะทุกคน มันจะได้ไม่ติดฝาดค่ะ
นั่งตัดสบายๆ
วันที่ไหว้บรรพบุรุษเนาะ พี่ๆ FC ก็คอมเมนต์ถามกันเยอะมากเลยค่ะ ว่าทำไมคนเกาหลีถึงปาด ผลไม้ด้านบนแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษกันคะเขามีความเชื่อว่าการปาดผลไม้ตอนทำพิธีไหว้บรรพบุรุษของคนเกาหลี เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพ ความสะอาด และความตั้งใจที่มีต่อบรรพบุรุษ หลายคนก็มีความเชื่อค่ะว่ากลิ่นของผลไม้จะทำให้บรรพบุรุษเนี่ยได้รับรู้ได้รับกลิ่นนะคะทำให้ท่านได้ทานง่ายขึ้นทางด้านของจิตวิญญาณค่ะทุกคน
ไม่เยอะเนาะปีนี้พัม จุก
감.
ว่าจากอะ นุ่มด้วยนะ
양쪽 먹어봐. 싫어?
โมมัก โมมักผลไม้
เดี๋ยวไปต่อกันที่สวนพุทราจ้าทุกคน พุทราสวยๆอร่อยๆรอเราอยู่นะคะ พอดีเดินผ่านสวนพริกตรงนี้ค่ะ นึกขึ้นได้เลยว่า EP ที่เก็บพริกไปเนาะ FC ก็พากันเสียดายต้นพริกไปกับซอนะคะ ทำไมต้องรื้อออกไม่รื้อได้ไหม ก็คืออย่างนี้ค่ะทุกคน ประเทศเกาหลีเขาก็จะมีฤดูหิมะนะคะ ซึ่งเดือน 12 เนี่ยหิมะจะตกแล้ว พอเข้าเดือน 11 เนี่ยอากาศก็เย็นมากๆเลยค่ะ กรมอุตุนิยมเขาก็จะเตือนเราทุกวันเลยนะคะว่าพรุ่งนี้อากาศจะเย็นลงมากๆเลยนะคะ ใครมีผักมีอะไรก็พากันเก็บเข้าบ้านเนาะ ก็เลยพากันเก็บพริกรื้อออกมาเลยค่ะ 2 แถววันนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บ ถ้ามันหนาวมากๆ พริกก็จะช้ำค่ะ แล้วก็แข็งสรุปกินไม่ได้ เสียหมดทั้งแปลงเลยนะคะ เลยต้องเก็บออกมาเป็นบางส่วนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บพุทราช็อกโกแลตกันอยู่นะคะ ที่มีรสชาติกรอบมากๆ หวานอมเปรี้ยว อร่อยสุดๆ กินเพลินหยุดไม่ได้เลยค่ะทุกคน เป็นผลไม้ที่ลูกค้าจองกันข้ามปีเลยนะคะ ยิ่งมีน้อยๆอยู่ ยิ่งจองกันข้ามปีค่ะ <laughs> มีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นค่ะทุกคน เก็บบ่ค่อยได้หลายปานใด แต่ว่าลูกค้าย่านบ่ได้ค่ะ เพิ่นพากันจองข้ามปีเนาะ
ขึ้นมาได้แล้ว โอ้ย นี่ไงชินกู เรามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ น้ำโชค เอามาพัตตา เอามาขึ้นหลุด เอามาขึ้นหลุดปันกันแซกยูเซโอ โอ้ชนะเลย นี่ ซอขึ้นมาตรงนี้เลยท่านผู้ชม มันเป็นกองไม้ค่ะ น้ำโชคบอกว่าขึ้นมาได้ น้ำโชคกับรวยๆขึ้นมาบ่อย โอ้ยดูลูกนี้สิ เป็นบ้านแมลง อ้าย มีแมลงออกมาด้วย
아, <laughs> 됐어, 됐어. 어, 됐어. <laughs> 아이고, 고생했어요.
ลูกเขียว ลูกสีน้ำตาลก็คือสุกหมดแล้วนะคะ หวานเต็มที่แล้วค่ะ น้ำตาลเยอะหน่อยก็จะหวานเยอะหน่อย เพราะว่ามันสุกเยอะเนาะ งาม ลูกสีแดงก็ยิ่งหวานกรอบอร่อยค่ะ เพราะว่ามันแก่เต็มที่ หวานอมเปรี้ยวค่ะทุกคน อร่อยมาก ไม่ต้องจิ้มเกลือนะ มันไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
잡았어.
ไปจานมา ไม่เกี่ยว
아이고, 고생했어.
ก็คือ ทูเซ ทุกคนมาเก็บขิงก่อนนะคะ ทุกคนเอาขิงไปขายด้วย ขิงจ้าทุกคนขิงอ่อนๆแม่ย่าปลูกไว้ให้ซอกินนะคะ แต่ว่าซอกินแค่ประมาณนี้ค่ะทุกคนกินไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเก็บขิงไปขายค่ะ นี่ทุกคนดู <laughs> ถอนขึ้นมาง่ายๆเลยค่ะ ขิงอ่อนๆหอมๆสวยๆซื้อขิงกับซอแถมใบให้ด้วยเอาไปต้มชาเอาใบอ่อนๆนะคะ ไปพันซุปหน่อไม้นะคะ ทุกคนไปพันปนพันหยางได้เบิร์ดแซบค่ะ กินได้แม้กระทั่งต้นรากใบนะคะ ใครที่ไม่อยากกินกินไม่หมดสามารถเอาไปปลูกลงกระถางได้อีกนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะ ขายถุงละ เท่านี้เท่านั้นนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าได้เยอะมากนะ กินไม่หมดเอาใส่กระถางลงไปปลูกได้ทั้งต้นแบบนี้เลยจ้า <laughs> เอามาฟองโกขิงขิง
킹 킹
ขิงขิงมาได้ขิงขิง
킹 킹
มาได้ขิงขิง
뭐다 킹 킹
มาได้ขิงขิง
엄마 킹 킹.
<laughs> มาจ้าทุกคนถอนขิงกันค่ะดึงขึ้นมาค่ะ ดินร่วนมากเลยนะคะ แล้วก็ เขย่าเขย่าเอาดินออกค่ะ นี่นะทุกคนคือปลูกแง่งเดียวนะแง่งเล็กๆแต่ว่ามันแตกออกมาดูเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูใกล้ๆนะ <laughs> ถอนแป๊บเดียวหมดค่ะ
오 차.
นี่ทุกคนดูหน่อของมันเลยเอาไปทำน้ำขนมจีนเอาไปกินกับทอดไส้กรอกนะคะ
아 유.
เอาไปกินกับอะไรก็ได้ ดูดิคะ
조 심 조심.
สวยมาก นี่ดูหน่ออ่อนๆเลยทุกคน อันนี้คือหักป๊อกแล้วเอาไปล้างนะกัดกินคือแบบดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เนี่ยซอชอบกินนะซอทำอาหารไทยเยอะแล้วก็ชอบกินขิงเนาะแม่ก็เอามาปลูกให้กินค่ะ เวลาปลูกก็เยอะมันแตกออกมา เราก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นค่ะ เหลือแล้วก็แบ่งขายนะคะ แบ่งขาย 80% เลยแหละ กินนะ 20% ค่ะ <laughs> ดูดิสวยมากเลยค่ะ ก็สุดท้ายค่ะทุกคนถอนเร็วมากไม่ถึง2 นาทีนะ มันถอนง่ายมากเลยค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วก็สะบัดเอาดินออกก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นขิงหัวเล็กๆนะทุกคนค่ะ แบบน่ารักอ่ะ น่ารักกำลังดีน่ะ เอาไปล้างเสร็จใช่ไหมทุกคนดูนะ เนี่ยคือกินได้หมดเลยไม่มีอันไหนแก่เลยนะคะ มีอันแก่แค่ตรงกลางตรงนี้อันเดียวค่ะ นี่อันอ่อนๆแบบนี้ทุกคนล้างและกัดกินนะ บอกเลยว่าโหกลิ่นหอมชื่นใจค่ะ อร่อยมากๆ
อร่อยมาก
แม่ย่าไปขุดมาอีกนะ แม่เอาไปปลูกไว้รอบทิศทางเลยค่ะ <laughs> แม่ย่ากับกอขิงเท่ากันเลย <laughs> ไปขิงใจขิงค่ะ ทุกคนมาซื้อขิงกับแม่ย่าแน่ น้ำโชคไปขนขิงเข้าบ้านกัน เกิดอะไรขึ้นแววมา เห็นแต่ได้ยินไม่ยากเสียงแล้วโอ้ย
집게 갖고 와.
งูเข้าบ้าน เสียงร้อง อุ้ยลูกงูเข้ามาได้ยังไงอ่ะอะพะ คนตายไหม
사람 ตายได้แต่ อีป้า
อืม
มาตายข้างใน
อืม
ก็เลยแบบนี้ไม่ตาย
อืม
แต่กินแบบนี้คนตายได้
อืม อืม
내일 무슨 일인데? 이거 내일 쳐야겠네.
ซื้อผักวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะซอจะแถมพริกให้ด้วยนะคะทุกบ้านเลยที่ซื้อค่ะแต่อันนี้คือซอต้องขออภัยจริงๆคือมันมีเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหม มันจะแบบว่ามันโดนฝนค่ะพอมันโดนฝนแล้ว ผิวมันจะเป็นแผลนี่พ่อพยายามเลือกทิ้งอยู่ค่ะให้มันเหลือน้อยที่สุดมันจะเป็นแผลนี่ค่ะอันนี้นี่เจอแล้วนี่เป็นแผลแบบนี้ นี่มันเป็นแผลแบบนี้ค่ะไม่ทุกอันนะคะแต่ก็ไม่อยากขายค่ะก็เลยจะแถมให้นะเป็นจะขายเป็นถุงหมดเลยนะทุกคนถุงละเท่านี้หมดเลยค่ะผลไม้ก็เหมือนกันลูกพลับนี่ก็ปลอดสารนะคะบอกเลยว่าไม่ได้ฉีดยาค่ะนี่ลูกมันจะเป็นอย่างนี้บ้างมันก็จะมีรอยแมลงแบบนี้บ้างนะคะก็คือไปล้างๆออกนะทุกคนเป็นผลไม้ปลอดสารหมดเลยเพราะว่าปลูกกินกันเองนะคะมันเหลือเราก็แบ่งขายส่วนอันนี้อาจจะไม่ได้ขายแล้วเพราะว่ามีพี่ที่เขาจองกันไว้แล้วนะคะ10 กิโลอันนี้ก็น่าจะหมดพอดีค่ะส่วนอันนี้เป็นมะเขือแก่แล้วก็มะเขือเหลืองปนกันนะคะเอาไปกินกับปนกับแจวด้วยค่ะอันนี้นะถุงละเท่านี้คือกันค่ะอู้เกาลัดก็เพียบเลยทุกคนโอ้โหนี่คือเกาลัดที่บ้านค่ะทุกคนเม็ดใหญ่ๆบอกเลยว่าสวยใหญ่มากไม่ใช่เกาลัดภูเขานะเกาลัดบ้านเม็ดจะใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเยอะมากเลยอะเดี๋ยวเรามาแพ็คใส่ถุงกันนะคะ
이거 뺏어가 이거 뺏어가 이게 다 뺏어가.
แคนชนะมาแอปเปิลไม่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนเลยค่ะแอปเปิลไปอยู่นู่นเลยค่ะหวานอมเปรี้ยวนะคะกรอบๆไซส์จิ๋วๆน่ารักค่ะ ล้างเสร็จปุ๊บก็กัดกินได้เลยนะ
ลูกพลับเวลาเก็บมาจากต้นก็อย่าเพิ่งเอาใส่ถุงไปขายนะคะทุกคนเราต้องเช็ดก่อนค่ะใช้ผ้าเช็ดเขาทุกลูกเลยนะคะ
เอย อันนี้ 5 กิโล
และเราก็จะได้ลูกพลับที่แบบเงาวาวสวยแบบน่ารับประทานค่ะทุกคน
สลัม 5 กิโล
ทำเป็นถุงละ 5,000 วอนเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ฟ้ามืดพอดีเลยนะคะ แล้วก็พากันไปกินข้าวเย็นมาแล้วเรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็คุยกันปรึกษากันค่ะว่า เราเนี่ย จะแพ็คของวันนี้เลยไหม แพ็คให้เสร็จวันนี้เลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้รถไปรษณีย์มารับของอย่างเดียว เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ
갑자기 뚝 떨어지면 머 리 아플까 봐.
เราจะได้มีเวลาเหลือเฟือไปทำอย่างอื่นกันนะคะ ก็เลยคุยกันว่าเราจะเอาให้เสร็จคืนนี้เลยไหม
그 래서.
เราทำ OT กันไหม
엄청 아 파
สรุปทุกคนในบ้านก็บอกโอเคจัดไปนะคะทุกคนซอหัวเราะบักดังเลยทุกคนซอถูกใจแห้งนะคะ
어, 이거 봐.
ก็คือซอก็นั่งจดเมนูอยู่แล้วแม่ย่ากับพี่ชินก็
걸어놓고 묶으면 안 돼?
พากันทำอะไรไม่รู้เกี่ยวกับไฟ แล้วซอได้ยินคำพูดหนึ่งถ้ามันตกใส่หัวซอแตกทำยังไง <laughs> ซอก็เลยหัวค่ะ
카야,
ให้ซยันเช็คก่อน
카야, 카야.
ซยันเช็คเอง โอ้ แขนชนะเดี๋ยวบอก엄청 튼튼
ซอก็เลยขึ้นไปเช็คเองค่ะทุกคน
엄청 튼튼 오빠
สรุปว่ามันห้อยกับกิ่งไม้ แต่กิ่งไม้แข็งแรงมากค่ะ ไม่น่าจะตก ก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรแขนชนะนะคะทุกคน แพ็คผักกันไปค่ะทุกคน ลุยยาวค่ะ เดี๋ยวพ่อปู่ก็จะออกมาช่วยแพ็คผักอีกแรงนึงนะคะ ตอนเข้าไปกินข้าวซอก็เอาผักไปโพสต์ขายในเพจมานะคะ ไม่เกิน 20 นาทีเหมือนเดิมค่ะทุกคน หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งที่แบบหุยไม่น่าจะหมดแต่มันหมดคือขิงแม่ย่าค่ะ ลูกค้าแย่งกันซื้อบักหลายคนผู้ใดก็ถามหาแต่ขิงขิงหมดย่างขิงหมดย่างนะคะแม่ย่าดีใจมาก บอกว่าปีหน้าเราปลูกกันสิขยายขิงอีกแล้ว จากแปลงน้อยๆเราปลูกให้ซอกินแล้วก็สิปลูกแถวยาวขึ้นละปีหน้า
3 만 원 맞았지?
뭐가?
감.
3만 원?
응.
감 하나 5,000원?
응.
6개. 6개.
있어요? 엄마, <laughs> 빙빙. 지금 머 리
귀 여 워, 귀여워, 귀여워.
มาจ้า ตัดกะเพราตามออเดอร์จ้ะทุกคน แล้วก็แพ็คกล่อง
손 조 심.
แพ็คกล่องอยู่ตรงนั้น กล่องไหนมีกะเพราก็เดินมาตัดค่ะ
얼마지?
โอ้กะเพราไปค่ะทุกคนไปแล้วค่ะครึ่งสวนกะเพรา เหลืออยู่อีกครึ่งนึงค่ะ <laughs> เหลืออยู่อีกครึ่งแปลงป่ะ
<laughs> 조심해.
ดูเวลาก่อน 4 ทุ่มค่ะ ตาจะปิดอ่ะ ใกล้ใกล้เวลาเขานอน เอาไฟก่อนค่ะ ไฟน่ากลัวมาก ป่ะ안녕주무세요 엄마 아빠 고생했어요 เก่งมากเลยค่ะ
그 럼 배고프겠다.
เดียป้า
아하, good night.
<laughs> Good night ยองเหรอ
<laughs> 먹으면 엄청 달아. 응.
เออ서연 배울러.